คนที่เราแอบชอบเขารู้ไหมว่าเราชอบ แล้วเขาชอบเรากลับแล้วหรือยัง มาดูกันค่ะ ถ้าเกิดว่าไพ่ไปขึ้นที่คุณแปลว่าไพ่นี้เป็นของคุณนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้หรือยังตอนนี้ว่าคุณชอบต้องบอกว่าเขาอะเริ่มรู้สึกค่ะ มีความลังเลใจแล้วมีความเอะๆในใจแล้วค่ะ ว่าคุณเนี่ยต้องรู้สึกอะไรกับเขาแน่เลย เป็นเพราะว่าท่าทีของคุณค่ะ บางทีคุณอาจจะเนียนๆเข้าหาเขาหรือว่าคุณเนี่ยใกล้ชิดเขาบ่อยๆทำให้เขาเองเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรในความสัมพันธ์แน่ๆ คุณเองน่าจะรู้สึกอะไรกับเขาแน่ๆ เขาเนี่ยผ่านการที่จะมีคนเข้าหาในหลายรูปแบบหรือว่าผ่านความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยมาแล้วทำให้เขาเองก็รู้เลยแหละค่ะ ว่าคุณเนี่ยชอบเพราะเขาอยู่แน่ๆ เขาเองเนี่ย รู้สึกดีกับคุณนะคะ รู้สึกชอบคุณ และเขาเองก็อยากจะพัฒนาหรือเรียนรู้ความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ เขาเองมีความชอบเช่นเดียวกันกับตัวคุณที่รู้สึกกับเขาค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในรูปแบบที่ดียิ่งขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ดูดวงเฉพาะเจาะจงรายละเอียดหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ